สวัสดีครับ เช้าเช้านะครับ วันนี้มาดู คอกแพะอินดี้ นะครับ จะธรรมชาติหน่อยนะครับ ทุกอย่างโรงเรือนจะอยู่กับธรรมชาติมาก ต้นไม้เราไม่โค่นนะครับ เพื่อสร้างความร่มรื่น นะครับ โรงเรือนก็ง่ายๆครับ สำหรับผู้ อยากลองเริ่มเลี้ยงนะครับ ใช้เศษปีกไม้มาทำพื้นเอา นะครับ แต่ต้องมีความสูงโปร่งหน่อยนะครับ โรงเรือน ปล่อยเด็กๆออกเล็มหญ้าครับ ไปแล้วไปแล้ว นะครับ แพะจะชอบเล่นครับ และชอบเดินเล็มยอดหญ้าไปเรื่อย นี่ครับ จริงๆถ้าไม่ยกพื้นก็ถ้า มีวงบ่อเก่านะครับ เอามาทำให้เป็นที่นอนได้นะครับ นี่ก็ กระเบื้องผมก็ใช้กระเบื้องมือสองนะครับ ซื้อมาแผ่นละ5 บาท ทางขึ้นคอกแพะ ของผมจะเป็นก้อนหินครับ คือสร้างโรงเรือนเทิดบนก้อนหินครับ เลยไม่ต้องสร้างบันไดนะครับ ใช้ต้นไม้เป็นเสา นะครับ ใช้ต้นไม้เป็นเสานะครับ อินดี้นิดนึงครับ ตรงไหน ที่ไม่มีต้นไม้ที่จะทำเสาแล้วก็ ใช้เสา นะครับ พื้นจะสูงโปร่งหน่อยครับ เพื่อให้อากาศระบาย ครับ จะสูงโปร่ง ใช้เศษปีกไม้ครับมาทำ คอก ง่ายๆครับ ถ้าอยากจะลองเริ่มเลี้ยง นะครับ อากาศโล่งโปร่งสบายครับ สังเกตจาก เศษผ้าใบที่มันหมดอายุนะครับ มันจะพลิ้วนะครับ อากาศลมเย็นดี โล่งโปร่งสบาย นะครับ อันนี้ก็กั้นอาณาเขตหน่อย นะครับ เนื่องจาก ปลูกหญ้าไว้ด้วย นะครับ ลดความร้อน ทางตรงเลยครับ ใช้ธรรมชาติ